น้องดวินกินข้าวกลางวันนะครับ ดูเด็กกินข้าวกันนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ น้องดวินกินข้าวครับผม น้องดวิน ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ วันนี้เด็กโป๊โป๊ครับผม เด็กกินข้าวมือครับ เด็กกินข้าวมือครับผม โอ้โห เก่งมากครับ กินมักกะโรนีครับผม เยี่ยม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  เก่งครับ อ้ำไหนครับผม น้องดวิน ยิ้ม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  ยิ้มหน่อยครับ